โอละนอ ละสาธุสาธุคุณพระพุทธพระรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ละผู้ขาขอจัดเป็นล่าแก้วในสามไม่น้ำติดน้ำตามคุณศีลคุณธรรมคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ให้มาปกมาบังให้มากังมาเลียมย้ำลำ ใบ โอ้ยละนอ นวลนวลเอ่ย แม่นว่านอนายก็สาธุเด้อค่ะขนบนอบเหนียวขกมกราบคุณครูขอให้ดูแลหน้ากระปูลำบันนี้ดีหรือหายเนี่ยเดี๋ยวเขาเตือนใจดีหรือหายเนี่ยเดี๋ยวเขาเตือนใจขออำนวยบ่สิบอกให้เห็นน้องปองไปโอ้ยาได้ไปลงลาลืมคิดบ่ายพระคุณมีฤทธิ์ให้ซอยสู้ดูบางทั้งบทฟอนทั้งก่อนก้อยของตามทำนองอย่าพังกระดังกาอย่างใดโอ้ให้ได้ละสมดังใจไม่ขอถวายคุณครูกับผู้อาจารย์ตังนางนางลอยทอละนี่พื้นแผ่นแห่มาเห็นแน่รอบเวลาค่ะหาลำไปนั่นเด้อว่าทั้งพูดนางน้ำไว้อันเด้อข้าว่าทั้งพูดนางน้ำกับพื้นแผ่นบาดาลขอให้ไหลมาห่มขลำเล่ดูขา อาจารย์เจ้าผู้มีศีลสีประสาทจะพาดก่อนขาหน่อยเวลาโอ้ยเสียงหมดละทุกเรื่องเสียงวนย่าเด่นย่ามีเกินสังแขนกองไปย่ามีพังกับถ้าคุณบอกว่านอของเอาผู้รอเป่งตั้งแต่ให้แข็งขึ้นมาย่ามีละแห่งก่อนบทบาทซ่อนอย่าได้อ่อนเสียงแคนอ้ออยู่ยันนั่งม้วนในซอยนั่งนั่งผ่าย่ำเมื่อยายบอกว่าน้อตามเรื่องก็ก่อนก้อยของแกมาลำถูกต้องให้เห็นห้องของกิ่งสิงแกอ้อมีอยู่ทางม้วนสมควรกับสำเนียงเลียงก่อนจะมีทางทั้งก่อนลองขลำไปก็ของพวกศรัทธาพี่น้องก็ฟังแล้วว่าดีตั้งขานี่จะมีผู้ตีเตียนยกใส่เสียนของคุณผู้บุญมีล้นสาธุเด้ออย่ามีจนความรู้น้ำผู้สอนสั่งให้ลังมาอย่าขานี่ความรู้แห่งก่อนพุทธบาซ่อนอย่าได้อ่อนขาลมบท บทบาทสอนยะใดอ่อนคารมสมนะใจสาวนางยาจนความรู้สาธุเด้อขอจะมีเวทตองขอได้จะกอดหอดพระคุณพระเจ้าให้มาเขาเหลี่ยมกันสิ่งอื่นนั้นนี่กูอยู่เป็นหลักองค์ผู้ทุกข์น้ำหลับก็เลื่อมน้ำกำขังทั้งคู่เจ้าให้น้ำเบาเรื่องมาทั้งคู่เจ้าให้น้ำเบาเรื่องมาขอให้สู้สาขาให้ลำได้เรียนไหลขอให้สู้สาขาให้ลำได้เรียนไหล สาธุ เอาละนี่มือ10 นิ้วของหมอลำสำเภาพรหมสวัสดิ์ขอกล่าวคำว่าสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนชาวบ้านเราฝ่ายศาลาของเฮาทุกผู้ทุกคนชาวตำบลแมดมือนี้พวกข้าหมอลำสำเภาพรหมสวัสดิ์มาซอยงานพี่ท้องใบ เพิ่นทำบุญกุศลหาผู้เพิ่นลวงลับดับขันขันมามือนี้การผิดพลาดเป็นบางสิ่งบางอย่างขอโทษขออภัยน้ำพี่น้ำน้องบาดนี้เลยสิเว้ากับพี่กับน้องจักหน่อยสักกันพี่หมอแค้นบาดนี้เอา เห็นว่า นอนนายก็ฟังเอาถอนฟังก่อนสันกล่าวฟังเอาถอนฟังก่อนสันกล่าวฟังเด้อสาวพี่น้องที่กองด่านางฟังไปกะตั้งไฟกะตั้งมาฟังเบื้องมาลำก่อนเด้อคุณพี่อย่าเป่านี้เมื่อนอนเด้อมาก่อนสันบางข้าทางฉันนี่เป็นหมอลำโตเมนั่นเด้อพี่ฉันมาลำมือนี่สิดีได้สำใดบอนสันใดก็สิบอกตามตรงเด้อคุณพ่อประสงค์ฟังแนวใดจดตามนี้เกี่ยวมากันลำเด่นข้าเดินดงสมปานั่นเด้อเพื่อจะหาสมดอกไม้อยู่ในดาวดันดงลอเรียบส่งก็ลงดงหาป่าเด้อคุณพอแล้วแต่ฟุ้งคนฟังสิมากฟังได้เทผู้กันลำนี้ข้ามีมาหลายอย่างกันลำนี้ข้ามีมาหลายอย่างประวัติศาสตร์ต่างๆมีอยู่หลายมากล้นขั้นสีเบาเรื่องลำบ่ให้ซ้ำก่อนเก่าคือเพลงสิเสียงทางลำก็สู่แนวเรียนรู้ผู้สันหาหิมีมาหลายทาผู้สันหาหิมีมาหลายทาสิมักเลยพามาให้หมู่ฟังมือนี่ตั้งข่อยบ่ซอยงานบุญขอขอบคุณหลายๆสุกุลวันนี้ นี่เพียงว่ามีไรส้นไหลสำทั้งผู้ใหญ่ผู้น้อยมารวมหัวงานผู้ใหญ่บ้านผู้สกมานอทั้งอบตสูงคนก็มาพอมาเลี้ยงเรามานำบุญนำพอมาเลี้ยงเรามานำบุญนำพอขอขอบคุณพี่น้องที่มารวมหัวกันขอขอบคุณพี่น้องที่มารวมหัวกัน เอาขอบคุณพระเจ้าน้อยอ้ายบ้าเนี่ย เอาขอบคุณพระเจ้าน้อ ย